สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องอายพระบ้านนะคะพี่ วันนี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 11 แล้วนะคะ เหมือนเดิมจ้า วันนี้หนูมีพระมานำเสนอพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นพระเหรียญจ้ะพี่จ๋า มีมาทั้งหมด 30 รายการนะคะ ช่องทางการติดต่อจ้ะพี่จ๋า โทรได้ที่เบอร์ 0627101745 นะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ yo010940yo จ้ะพี่จ๋า หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ไลน์ได้เลยนะคะ EP ที่ 11 นะคะ 300 บาททุกรายการ ส่งฟรีมีปลายทางให้เหมือนเดิมจ้ะพี่จ๋า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยจ้า ขออนุญาตซูมนะคะ รายการที่ 1จ้ะพี่จ๋า ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ รับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติม แอด ID ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ รายการที่ 1 หลวงพ่อพรหมปี 07จ้ะพี่จ๋า รายการที่ 1 หลวงพ่อพรหมปี 07 นะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะพี่หนูมาลงคลิปนะคะ กำลังจะเตรียมตัวไปจังหวัดเลยจ้ะพี่จ๋าไปดูพระให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีลูกค้าโทรมาเนาะพี่เนาะ ให้ไปดูพระให้เขาจะขายเหมานะพี่เนาะเดี๋ยวหนูไปดูก่อนนะพี่นะ ถูกใจยังไงเดี๋ยวเอามาไลฟ์ให้พี่ๆดูเลยนะคะ รายการที่ 2 หลวงปู่โต๊ะเหรียญเสาห้าหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่จ๋า300 บาททุกรายการเลยนะคะ EP ที่ 11จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่ 3 จ้า หลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งรายการค่ะพี่ <coughs> ขออภัยค่ะ เสียงหายกันไปเลยทีเดียว รายการที่ 3 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 4 ค่ะ ตอนแรกว่าจะไปเมืองเลยเมื่อวานนะคะพี่แต่ว่า ไปไม่ทันจริงๆค่ะ พาลูกสาวไปซื้อชุดนักเรียนค่ะพี่ จะเปิดเทอมอนุบาล 1 แล้วค่ะ เรียนซัมเมอร์จะจบแล้ว ไปต่ออนุบาล จ่ายค่าเทอมค่าชุดนักเรียนต่อนะพี่เนาะ รายการที่ 4 หลวงปู่เผือกจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่ 5จ้ะพี่ รายการที่ 5 หลวงพ่อคงจ้ะพี่ รายการที่5หลวงพ่อคงนะคะ ปี21จ้ะพี่จ๋าไพรีพินาศนะคะ รายการที่5จ้ะพี่ต่อไปค่ะ รายการที่6กันเลยจ้ะ อันนี้หลวงพ่ออะไรเนาะ จำไม่ได้ค่ะพี่ขออภัยด้วยนะคะรายการที่6ค่ะปี2461จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่7จ้ะพี่ พระรอดค่ะ รายการที่7พระรอดนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่8จ้ะ หลวงพ่อกวยค่ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่9ค่ะ เหรียญกรมหลวงชุมพรจ้ะพี่จ๋า เหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่10จ้ะพี่ <coughs> ขออภัยค่ะ รายการที่10เหรียญอาจารย์เนืองค่ะวัดจุฬามณีนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่11นะคะ หลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งรายการค่ะพี่ ปี12นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่12ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่ ปี2482นะคะรายการที่12ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่13จ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อจงค่ะวัดหน้าต่างนอกนะคะ เหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่ รายการที่13นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่14จ้ะ เหรียญโอภาสีค่ะเหรียญหลวงพ่อใช่ไหมหลวงพ่อโอภาสี รายการที่14จ้ะพี่ ปี2497นะคะ ไปไวหน่อยนะคะพี่ขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่15จ้ะพี่ รายการที่15เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่16นะคะ เหรียญหลวงปู่สวงค่ะ เหรียญหลวงปู่สวงรายการที่16นะคะ รุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินนะคะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่17นะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมจากรายการที่17นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่18จ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่19จ้ะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่20จ้ะ หลวงปู่โตอีกแล้วเนาะพี่เนาะ หลวงปู่โตอีกหนึ่งรายการค่ะ รายการที่20นะคะ ปี10นะคะ วัดประดู่ฉิมพลีจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะ รายการที่21จ้ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ปี20นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่22จ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อสุดค่ะ วัดกาหลงปี21จ้ะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่22ค่ะ หลวงพ่อฉุยอีกหนึ่งรายการจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะ รายการที่24ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะ รายการที่25จ้ะ เหรียญเจ้าคุณนอนหลังเต่าค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 26 จ้ะ <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ เจ็บคอ <laughs> รายการที่ 26 หลวงปู่เอี่ยมค่ะ เอ๊ะ ทำไมหนูมีมาอย่างละสองละสองทั้งนั้นเลย หลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการที่ 26 ค่ะ เสียงหนูก็แหบไปแล้ว ต่อไปค่ะ รายการที่ 27 ค่ะ เหรียญพุทธซ้อนหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 28 นะคะ เหรียญหลวงพ่อดำค่ะ ปี 2459 59 หรือ 57 นี่แหละค่ะพี่ รายการที่ 28 หลวงพ่อดำจ้ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 29 จ้ะ เหรียญหลวงพ่อ อันนี้หลวงพ่ออะไรอะ ไม่ทราบที่จ้ะพี่ ไม่ทราบนะคะว่าหลวงพ่ออะไร ขออภัยด้วยนะคะ รายการที่ 29 จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะ รายการที่ 30 ค่ะ รายการที่ 30 หลวงเจ้าสัวหลวงปู่บุญจ้ะพี่ เจ้าสัวหลวงปู่บุญรายการที่ 30 นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ รับชมไม่ชัดชมไม่ทันนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติม แอด ID Line ได้ที่ yo010940yo นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกโทร โทรได้ที่เบอร์ 0627101745 นะคะพี่ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code Line ได้เลยนะคะน้องอายพระบ้าน EP ที่ 11 นะคะ 300 บาททุกรายการ ส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่ ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้ะพี่จ๋าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขออภัยนะคะที่ไปไวหน่อยนะคะพี่เพราะว่าต้องรีบเดินทางนะคะ สวัสดีค่ะ